การกำจัดแมลงหวี่แมลงหวี่เป็นศัตรูตัวร้ายนะครับนำเชื้อโรคมาสู่เราไม่ว่าจะเป็นโรคตาแดงและมาสร้างความรำคาญให้เรานะครับแมลงหวี่ชอบตอมหูตอมตาเรานะครับในวันนี้ทางช่องที่ไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการกำจัดแมลงหวี่แบบง่ายๆศัตรูตัวร้ายนำเชื้อโรคมาสู่เรานะครับ โดยเราจะใช้แก้วกาแฟเก่านะครับกำจัดแมลงหวี่เราจะใช้แก้วกาแฟเก่าจำนวนสามใบทำแบบนี้กันเลยครับ ใบที่หนึ่งนะครับเราจะตัด เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเจาะรูกันเลยครับ เมื่อเราเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใส่ลงไปในแก้วอีกใบหนึ่งครับ แล้วเรามาเจาะรูระหว่างแก้วทั้งสองใบเลยครับ แล้วเราเติมน้ำลงไปเพื่อถ่วงด้านล่างให้มีน้ำหนักนะครับ แล้วเราจะใส่อาหารที่แมลงหวี่ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นผักต้มหรือผลไม้สุกลงไปตรงนี้เลยครับ แล้วเราจะครอบด้วยแก้วอีกใบหนึ่งครับ เราจะใช้เทปใสหรือเทปกาวมาแปะรอยต่อเลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับกระป๋องดักแมลงหวี่เดี๋ยวเราไปดักแมลงหวี่เพื่อกำจัดแมลงหวี่กันเลยครับ เมื่อเราเจอที่อยู่ของแมลงหวี่หรือเราเห็นแมลงหวี่ตรงไหนนะครับเราใช้กระป๋องดักแมลงหวี่วางไว้เลยครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะครับว่าแมลงหวี่จะติดกับดักของเราหรือเปล่านะครับ เรากลับมาดูกันเลยครับหลังจากที่เราดักแมลงหวี่ด้วยกระป๋องดักแมลงหวี่นะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะมีแมลงหวี่อยู่ในนี้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับมีแมลงหวี่จำนวนมากเห็นไหมครับบินอยู่ด้านในเต็มเลยครับและวิธีการกำจัดแมลงหวี่แบบนี้นะครับแมลงหวี่จะติดแน่นอนครับเห็นไหมครับเต็มเลยครับด้านใน และคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำไปกำจัดแมลงหวี่ศัตรูตัวร้ายนะครับนำเชื้อโรคมาสู่เราแบบง่ายๆโดยใช้กระป๋องแบบนี้นะครับหรือว่ากระป๋องกาแฟที่เราเหลือใช้แล้วนะครับทำแบบนี้กันเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมแมลงหวี่จะติดกับแบบง่ายๆเห็นไหมครับเต็มเลยครับ ทำแบบนี้เลยครับได้ผลแน่นอน